สามดอกพี่น้อง นะครับ สองดอกนี่ครับ สามดอกนะครับ โอ้ พี่น้อง มันก็เป็นแนวนี้ แมงมุมกืดเจาะกินข้างในเบิดแล้วบ่จ๊ะครับ แต่ก็ยังกินได้นะครับ เห็ดเผาะหนังนี่กินได้ครับ โอ้ย พี่น้อง จุ่มเดียว ครับผม สวัสดีเอฟซีทุกคนเนาะครับเนาะ เอฟซีคนเก็บเห็ดครับ มื้อนี้เปลี่ยนหมายเปลี่ยนเวพี่น้อง มาเลาะเบิ่งเห็ดเผาะเนาะครับเนาะ เขตผาแต้ม อำเภอโขงเจียมครับผม จังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปชมไปชมนำกันพี่น้อง สิหมานหรือบ่หมานครับผม พ้อแล้วพี่น้อง สองดอกแรกครับผม เห็ดเผาะหนังเนาะครับเนาะ นะครับ ดอกงามๆเลย อีกสองดอกครับ ทั้งสามดอกครับพี่น้อง
โอ้ ดอกมันก็เน่าสองนี่จ้ะ
นี่ครับ เห็ดเผาะ ดอกหนึ่งครับ อีกสองดอกครับพี่น้อง สามดอกพี่น้อง นี่ครับ สองดอกครับพี่น้อง สองดอกอีกครับ โอ้ย ดอกใหญ่ครับพี่น้องนะ สองดอกครับพี่น้อง ครับ สามดอกครับ สามดอกคือกันครับ พี่น้อง มันขี่กันอยู่คือ <laughs> อิหยังนี่ เห็ดได้ครับนี่ ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งครับ มีสามดอกนะครับ อุ้ย พี่น้อง มันก็เป็นแนวนี้ แมงมุมกืดเจาะกินข้างในเบิดแล้วปะจ๊ะครับ แต่ก็ยังกินได้นะครับ เห็ดเผาะหนังนี่กินได้ครับ โอ้ย พี่น้อง จุ่มเดียว
ไปอยู่ไหนเนี่ย
ครับ ดอกน้อยๆ เพิ่นพี่น้อง ฝนตกสะขี้ดินมาถมเพิ่นครับ นี่ขี้ดินนะครับเนาะ ดอกหนึ่งครับ สองดอกครับอยู่นี่ ครับผม มาฮอดช่วงท้ายของคลิปแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเวลาสรุปคลิปกันละครับ นี่นะครับ เห็ดของเฮาที่ได้ที่หมานครับพี่น้อง เห็ดเผาะเนาะครับเนาะ มีทั้งออกใหม่ มีทั้งเห็ดเผาะเก่าพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็ลุ้นมื้ออื่นนะครับ ว่าผมสิไปเก็บเห็ดหยังพี่น้อง ลุ้นกันครับ ส่วนเห็ดเผิ้งเนาะครับเนาะ หรือว่าเห็ดละโงก ทั้งป่าหนองจองกับป่าบ้านหนองเม็ก ยังบ่ค่อยมีพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม